โอ้ สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ โอ้พ่อใหญ่ออกมาตัดหญ้าแต่เช้าเลยพี่น้อง มื้อนี้มันแดดเนาะ ได้ไวอยู่ตัวล่ะ อ่ะ เพิ่นมาแต่เช้าผู้เดียวยายจ้อยย่างออกมานำก้นเนาะอันนี้ว่าท่านได้ตัด โอ้ตัดได้ไวอยู่ อ่า ตัดบักแบล็คเบอร์รี่ออกเบิดเลยเคียบแบล็คเบอร์รี่ หกหลายพี่น้องเอ้ยหกหลายหกจนว่าอันหมากไม้ว่าเป็นหน่วย มันหกคัก อืม อืมเพิ่นตัดอยู่ อืม อะ เพิ่นเฝ้าตัด เพราะว่ามันแดดตัดแต่เช้า สวยมากมันแดดตัดบ่ได้ ฝรั่งบ่สู้แดด <laughs> แค่แน่มันห่ม แทนที่สิมาตัดหมองแดดแดดก่อนไปตัดหมองห่มห่มก่อน มันนี่สวยมาแดดตัดบ่ได้ดิบัดนี้ เออ เออหกหกแปดแน่หรอพี่น้องจ๋า เออ เพิ่นจะเอาให้แล้วอยู่ติมื้อนี้เนาะ แม่ อ่ะอ่ะตัดออกโลดอันใดบ่เอา มันหกคักงกแน่ ผลไม้มันบ่เป็นหน่วย อืม อืมอืมเอาเลื่อยตำออกเลย <laughs> ตำออกตำออกเลย อืม <laughs> มาแต่เช้ามาผู้เดียวยายจอยหยางมานำก้น เช้าโพดเนาะ เพราะว่าเพิ่นย้านแดดเพิ่นเลยมาเฮ็ดแต่เช้า ว้าย <laughs> แดด ตัดออกเลยพี่น้อง อืม เลื่อยก็หลุดออกบัดนี้เอ้า มันแต่แนวห่างๆบัดนี้พี่น้อง <laughs> ตัดอันเดียวเลื่อยหลุดออก <laughs> ตัดออกแกงจ้างปังบัดนี้ <laughs> มันตัดต้นไม้ <laughs> อะ ตัดออกแกงย่างปังเลยบัดนี้ มันบ่เป็นหน่วยหลายตัดออกเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม มันหกหลาย ตัดออกจักหน่อยเนี่ยมันหกคักหกแน่ อืม อืม <coughs> น่ะ ปีนี้ปี ปีนี้ว่าเป็นหน่วย ว่าเป็นหน่วยก็เลยตัดออก อืม พอแล้วเด้อ เอาต้นใดอีก นี่แหนงนี่ตัดออกโลดนี่ มันอันขวางทาง อืม เออ เอา คือบ่เอานี่ออก
Wenn du den noch ein Stück wegmachst, dann fährt der andere mit dem Auto
เออ เออ อืม ได้ออกเบิดโลด มันบ่เป็นหน่วยปีเนี่ย มันทีหลาย มันบ่มีช่องระบายอากาศ มันบ่เป็นหน่วยให้ มักมาอัพเลยอาเลดอัพ ให้มันฟิชลูป เออ นั่นล่ะแม่แกงจังปังแล้วบัดนี้ เออ ที่ได้หน่วยดกครึ่งเพิ่นแน่นี่ยังมืดเยอะคืออยู่ เออแกงจังปังแล้วบัดนี้พี่น้อง ยังมองนี่บัดนี้มือดื้อทึบอยู่นี่เฮ็ดจังใดน่ะ ดีเถอะมา <coughs> ดีเถอะคันมานะ
Ab nur.
<coughs> บัดนี้ ตัดบ่แล้วก็เก็บดิพี่น้อง <laughs> วันแดดแห้งว่าเพิ่นว่า วันนี้ก็เก็บตัวบาดนี่อ่า เก็บไว้สุมไว้ข้างๆนี่ล่ะ อ่า <laughs> ถึงมากองกันไว้ <laughs> เฮ็ดบ่พอข้าวกันสิล้าสิเมื่อย <laughs> เออ มันบ่ได้ออกกำลังกายคักหลาย ฮะ ฮ้อนว่าซั่นว่า ฮ้อนแฮง <laughs> ตัดบ่แล้วจ้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นฮ้อนหลาย อันนี้เพิ่นตัดปีกายนี่ ตัดปีที่แล้วบัดนี้เพิ่นตัดแล้วเพิ่นมากองไว้นี่ บัดนี้ใส่ต้นไม้ให้มันเป็นฝุ่น เป็นปุ๋ยได้แล้วอ่ะ ให้มันเป็นฝุ่นให้มันออกหน่วย เออ เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ หญ้ามันเน่าก็เป็นปุ๋ยเดิพี่น้องจ๋า <coughs> เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ ตัดแล้วก็ขนมากองไว้นี่ เนี่ยมาคอกนี่พี่น้องมาฟาร์มนี่ล่ะ เพิ่นมาตัดเอาหญ้า เพิ่นก็มาตัดเอา มีตัวงามๆนี่มาก็ได้ บักหลายโตเป็นสิบโตพุ่นล่ะ ยามนั้นเพิ่นก็พาไปเล่นน้ำ อยู่หน้าบ้านยายจ้อยอีสานน่ะพี่น้อง เพิ่นก็พาไปเล่นน้ำมันก็ตีน้ำอยู่เป๊ะเป๊ะอยู่ กันฮ้อนๆเนาะ ยามมื้อแลง เพิ่นสิขี่ไป แล้วเพิ่นพาไปเล่นน้ำอยู่หน้าบ้านนั่นน่ะ นี่ มันก็เล่นน้ำมันมันมันได้เล่นน้ำมันดีใจมันเอาขาตีน้ำเป๊ะเป๊ะอยู่ที่พี่น้อง นั่นเพิ่นก็พาไปเล่นน้ำเนาะ หน้าบ้าน พามาเมืองมา สะอ่อนเนาะมีตัวใหญ่ มีตั้งบักหลายโตมีแต่ตัวอ้วนๆนะ เออเออ มีแต่มาตัวอ้วนๆ เพิ่นอัดแล้ว เพิ่นอัดเฟี้ยงเพิ่นบาดคือบ้านเฮาเดิพี่น้องจ๋า เพิ่นบ่อัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมคือบ้านเฮาเดิ เพิ่นอัดเป็นโคนในเมืองนี่ อัดเป็นโคนอัดเป็นโคนไว้เลย โคนใหญ่ๆไว้เลยนะเห็นบ่ นี่ อัดเป็นโคน แต่ละโคนแต่ละโคน ยามนั้นเพิ่นก็เอารถยกมาอัน ใส่หูกลางเลยเนาะจุ๊บยกขึ้นรถ อัดเป็นโคนเด้อก็เด้อบ่ได้อัดเป็นก้อนคือบ้านเฮา อืม อืม บ่ขาดกวดเนาะ ขาดกวดมันยังได้ไว <laughs> เพิ่นตัดแล้วเพิ่นบ่ปล่อยถิ่มนี่อันบ้านนี่เพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็กวาดออก
Aber er hat es nicht schön sauber gemacht.
อืมก็กวาดออกมากองไว้อืมกองไว้ใส่ต้นไม้ใส่ต้นผลไม้ให้มันเป็นให้มันเป็นปุ๋ยยามมันเน่าแล้วก็เป็นปุ๋ย <laughs> ข่อยข่อยปิดแล้วข่อยบ่กินส้มพี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้มักคลิปพ่อใหญ่เฮ็ดเวียก <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่นำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่เรามาเสียหญ้ามื้อนี้เรามาตัดหญ้าสวน อืมบัดนี้หม้องนี้เพิ่นบ่ตัดแปลงคือบ่ตัดเพิ่นเอาไว้ใส่คนนั่นเจ้าของอันมีม้ามาตัดพี่น้อง เออเพิ่นเลี้ยงม้าเพิ่นมาตัดเอาเพิ่นเลยบ่ได้ตัดตัดซ้ำนี่เพราะว่ามันวางสองสามมื้อนั่นเจ้าของม้าเพิ่นมาตัดเอาเนาะฟาร์มม้าใกล้ๆนี่ไปมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่นำเด้อพี่น้องเด้อคลิปพ่อใหญ่เฮ็ดเวียกพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ